มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ประยุทธ์ห่วง เปิดประเทศเจอปัญหารถรับส่งโรงแรมไม่เพียงพอ นักท่องเที่ยวรอนาน วันที่ 2 พฤศจิกายน 64 นางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเปิดเผย ว่าระหว่างการปฏิบัติภารกิจร่วมประชุม รัฐภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ที่ประเทศสหราชอาณาจักร พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรมว.กลาโหม ติดตามความเรียบร้อยเกี่ยวกับการดำเนินการของหน่วยต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องในการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน 64 นักท่องเที่ยวจาก 63 ประเทศ สามารถเดินทางเข้าประเทศโดยไม่ต้องกักตัวค่ะ ทั้งนี้นะคะนายกได้รับรายงานจากนายศักดิ์สยามชิดชอบ รมว.คมนาคม ซึ่งนำคณะลงพื้นที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เพื่อตรวจเยี่ยมการดำเนินการส่วนงานต่างๆ แล้วก็ประชุมออนไลน์ ร่วมกับผู้บริหารของท่าอากาศยานระหว่างอีก 6 แห่งนะคะ ที่อยู่ภายใต้การดูแลของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก่อนเดินทางเข้าร่วมประชุม COP 26 ที่สหราชอาณาจักร นายกรัฐมนตรีนะคะได้มอบหมายรมว.คมนาคม ได้ตรวจความพร้อมการให้บริการด้านคมนาคมโดยเฉพาะทางอากาศ ที่เป็นช่องทางหลักที่ประเทศไทยนะคะเปิดรับนักท่องเที่ยว 63 ประเทศ เดินทางเข้าไทยโดยไม่ต้องกักตัว ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและกำชับทุกหน่วยงานให้ช่วยกันดูแลในการเปิดประเทศครั้งนี้ ช่วยกันฟื้นฟูเศรษฐกิจ ประชาชนจะกลับมามีรายได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งภาพรวมนะคะนายกพอใจกับการให้บริการคัดกรองอำนวยความสะดวก ผู้เดินทางผ่านท่าอากาศยานค่ะ นางสาวไตรศุลีกล่าวว่านายกได้รับทราบประเด็นปัญหากรณีรถรับส่งนักท่องเที่ยวระหว่างท่าอากาศยานในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ กับโรงแรม AQ แล้วก็โรงแรม HHA บวก ซึ่งต้องมารับนักท่องเที่ยวไปดำเนินการตรวจที่โรงแรมที่พักก่อน ออกให้เดินทางนักท่องเที่ยวอย่างพื้นที่ได้นะคะ กรณีที่มีผลลบ จึงเกิดปัญหานักท่องเที่ยวต้องรอนาน นายกจึงมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหาโดยด่วนค่ะ โดยนายกนะคะกำชับว่าการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว ยังต้องอยู่ภายใต้มาตรการคัดกรองแล้วก็เฝ้าระวังโรคที่เข้มงวด และได้มาตรฐานสากล และเจ้าหน้าที่ด่านหน้าทุกคนต้องปลอดภัยด้วยค่ะ นายกเป็นห่วงเปิดประเทศนะคะ เจอปัญหารถรับส่งโรงแรมไม่เพียงพอ นักท่องเที่ยวรอนาน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ